องจ๋าเพราะว่าครัวเฮาน้อยเนาะ ทำไมป้า อยู่สวยจังวะสั้นสวยเพราะดอกไม้จ้าวันนี้ป้าเอาดอกไม้มาเหน็บหูนะคะ <laughs> สวยเพราะดอกไม้นะคะ วันนี้ฝนตกก็เลยพาพี่น้องไปชมวิวเด้อพี่น้อง ทำคลิปไปแล้วล่ะบรรยากาศดีแฮงพี่น้องจ้าดอกไม้บานกำลังงามเลยสาวเดือนก็เลยเอามาใส่หูเด้อพี่น้องเด้อนะคะเอามาใส่หูดอกไม้งามอยู่นะคะสวัสดีมาดามน้อยสวัสดีจ้าสวัสดีเด็ดนาโพนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยน้องพิมพาเส งนิ่มนะคะขอบคุณหลายๆน้องพิมพาเด็ดนาโพเด้อคนเข้ามาทักทายสาวเดือนนะคะขอบคุณหลายๆทุกท่านเลย ต้มมาม่านะคะต้มมาม่าให้สาวน้อยนะคะ เพิ่นจะกินมาม่าสดร้อนๆนะคะก็ดีคือกันนะคะทุกคน ฝนตกนี่เฮากินน้ำอุ่นๆหรือว่าซดน้ำแกงร้อนๆเลยอยากอิหยังร้อนๆก็ดีคือกันนะคะทุกคนนะ บางทีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ส่วนมากสิเป็นภูมิแพ้ล่ะสาวเดือนก็เป็นภูมิแพ้แผ่นดินไหวไหมคะยังไม่ไหวจ้ะอยู่เกาะสมุยยังบ่ไหวนะคะมีแต่ฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะตอนนี้นะ ฝนตกก่อนสงกรานต์นะคะเกาะสมุย นะคะ เดี๋ยวดูมาม่าให้น้อยน้อยก่อนนะคะกำลัง ใกล้จะสุกแล้วนะคะมาม่าสาวน้อยนะคะ เบิ่งมาม่าให้เพิ่นก่อนเนาะ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมาม่าสาวน้อย เอาเสียงลงหน่อยนุ้ย เอาเสียงโทรทัศน์ลงหน่อยลูก มันมาดังใส่นี่นะอุ้ยลืมใส่ไข่ทุกคนคะ ทุกคนคะลืมใส่ไข่ เอาใหม่นะคะทุกคน บอกว่าเอาเสียงลงไหม เด็ดนาโพเยอะว่าสั้นว่ะ แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว ได้ข่าวมาเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังอยู่กรุงเทพนั่นแหละ นะคะคล้ายๆกับว่าตึกมันนั่นเบิ่งข่าวมาแล้วนะ ตึกมันไหวมาแล้วล่ะทุกคนแต่ว่าเวลาเขาเจ้าเข้าไปเฮ็ดงาน เข้าไปทำงานในตึกที่มันแผ่นดินไหวนะคะทุกคนเข้าไปแล้วมันคล้ายๆกับว่าตึกนะมัน ร้าวมันอย่างนี้แหละเวลาคนเข้าไปอยู่ในอาคารหลายๆแล้วเข้าไปเฮ็ดงานมันก็เลยโยกก็เลยไหวนะคะแต่ว่าแผ่นดินน่ะไม่ไหวนะคะสาวเดือนไปเบิ่งข่าวมาแล้วนะคะทุกคนนะเดี๋ยวนี้แผ่นดินยังบ่ไหวอยู่เด้อพี่น้องยังปกติอยู่เนาะนะคะมีแต่ฝนตกนะคะป้าอยู่จังหวัดอะไรสุราษฎร์ธานีจ้าอยู่สุราษฎร์ตอนนี้นะอยู่อำเภอเกาะสมุยนะจ้าทุกคนค่ะ ฝนตกนะคะฝนตกเกาะสมุยมื้อนี้ก็ได้อากาศดีอากาศเย็นเลยล่ะนะคะ เติมน้ำนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าน้ำมันข้นแล้วเนาะ เติมนิดนึงนะคะ มันแห้ง